ภูมิใจทั้งแฟนคลับทุกคนที่มาดูด้วย แล้วก็ภูมิใจกับอ่าตัวผมเองด้วยที่แบบว่าแบบตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อวันนี้ตลอดอ่าเก้าปีที่มันผ่านมาครับผม ตอนนั้นผมว่ามันน่ามันน่าจะเป็นอ่าเวลาที่ดีที่สุดแล้วครับที่จะกลับมา คัมแบ็กพร้อมกันเจ็ดคนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็คือกลับมาก็คือต้องราชมังคลาเท่านั้น
เออ
เอ่อหวังว่าก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
จองยัง
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของเมืองนอกหรือของไทยหรือว่าของ K-pop ก็ตามเนี่ยคือจะทำทั้งทีผมว่ามันก็ต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นนะครับผมก็เลยแบบพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดครับ
งานปังๆเลยนะคะ
ช่วงหลังๆนี่ทำงานเมืองไทยบ่อย
อ่าใช่ครับผม
เป็นไงบ้างครับกับการบินมาทำงานที่บ้านเกิดตัวเองบ่อย
เอาจริงๆก็ดีครับผมแต่ว่าคือจริงๆมันก็มีหลายๆงานที่แบบว่ามันกองอยู่ตอนเนี้ยครับก็เลยผมอยากที่จะเคลียร์แต่ละงานให้เสร็จก่อนที่ผมจะไปทัวร์ที่อเมริกาผมว่าหลังจากอเมริกาจนถึงประมาณกลางปีอาจจะไม่ไม่ได้มีช่วงกลับไทยเยอะสักเท่าไหร่ครับผมก็เลยเอ่อพยายามที่จะเคลียร์งานหลายๆอย่างแล้วเวลาไปอเมริกาจะได้แบบสบายใจหน่อย
ตอนนี้แฟนๆที่ไทยจะได้เจอแบมบ่อยแค่ไหนช่วงครึ่งปี
อืมก่อนที่จะไปทัวร์ก็น่าจะได้เจออีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าก็มาแป๊บเดียวครับผม
นะ
ครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอสักประมาณ สามสี่ เดือน
ๆโอ้สามสี่เดือนนี่จะไม่ได้หาจะไม่ได้มาเลยไป
ก็ไปทัวร์อย่างเดียวเลย
ใช่ครับไปทัวร์ไปเกาหลีก็ไม่ได้กลับครับผมก็คืออยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยใช่ครับผม
ทัวร์อย่างเดียว อยู่อเมริกาเลยอยู่แถบโน้นเลย
ใช่ครับผม
อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมตัวหนักเลยไหมคะสำหรับการจะไปทัวร์ที่อเมริการอบนี้เลย
อืมก็ถามว่าเรื่องตัวก็คือเอาจริงๆก็คือพร้อมอยู่แล้วครับผมเพราะว่ายังไงทัวร์มันก็ได้ทัวร์ฝั่งเอเชียมาได้สักพักแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีแบบว่าต้องเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรสองสามอย่างไปโชว์ที่นู่นด้วยครับผมก็บอกไม่ได้ตรงนี้
อย่างการโชว์ที่อเมริกากับทางเอเชียเรามันจะแตกต่างกันยังไงครับ
อืมผมว่ามันอยู่ที่คนดูมากกว่าครับผมคือเอ่อคนดูแถบฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมก็แบบว่าจะมีความคึกเยอะกว่าตรงนี้หน่อยนิดนึงครับผมผมก็เลยอาจจะต้องแบบเตรียมโชว์อีกแบบหนึ่งไปให้เขาประมาณนี้ครับ
จะมีโอกาสกลับมาปิดทัวร์ที่ไทยอีกรอบไหมคะ
อันนี้โอ้โห <laughs> เอ่อ
ทำหมายถึง
แฟนๆเรียก
หลาย
แน่นอน
ร้องอยากเห็น
หลายคนเรียกร้อง
แน่นอน
เออ
ยังไงยังไงลังเลละ
<laughs> เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยหลุดนะ
แสดงว่ามีลุ้นได้ใช่ไหมแบม
อ่ะถามว่ามีหวังไหมก็อาจจะครับผมแต่ว่า
อ่า
เอ่อ
แฟนๆจะได้เก็บตังค์รอ
เออ
ก็ต้องดูครับว่าหลายๆคนเขาเรียกร้องมากแค่ไหนถ้าเกิด
อืม
ยิ่งเรียกร้องเยอะก็เอ่อการที่มันจะเป็นจริงก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะมากขึ้น
ต้องราชมังไหมคะ
ถ้ามาปิดนี่คือปิดที่ราชมังเลยไหมคะ
อืม <laughs> เออราชมังเหรอครับผมเอาจริงๆผมว่ามันก็ต้องดูสถานการณ์ของการทัวร์ที่อเมริกาก่อนด้วยครับว่าเป็นยังไง
เออ
หลายคนรู้สึกว่าถ้าปิดมันต้องไปที่ราชมังคลาเพราะว่าเราเคยทวิตว่าอีกครั้งหนึ่ง
เชียร์เชียร์ให้ปิดที่ราช
ต้อง
ผมต้องราชมังแล้ว
อ่าใช่ครับผมคืออีกครั้งที่ผมบอกคือมันเป็นอ่าโชว์แบบว่า World Tour รอบหน้าครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นปิด encore ก็นับว่ายังเป็น World Tour รอบนี้ครับผมถามว่าราชมังนี่มีโอกาสไหมครับก็ถ้าให้พูดจริงก็คือมีครับแต่ว่า คือมันก็สองใจครับผมคือใจหนึ่งผมก็คืออยากเก็บไว้ให้มันเป็นของ GOT seven ครับผมแล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือแบบคือผมก็ไม่รู้ว่าด้วยตัวผมคนเดียวมันจะออกมาเป็นยังไงอะไร
อ่า
อืม
ประมาณนี้ครับผม
แต่จริงๆพอเราได้ไปสัมผัสแล้วเราว่ามันต้องเตรียมการมากกว่าที่เดิมยังไงบ้าง
เพราะว่าสเกลมันก็ใหญ่
อืมคือสมมุติถ้าเกิดได้ทำจริงๆครับคือผมไม่อยากทำแนวนอนครับผมอยากทำเป็นแนวตั้งครับ
อ่า
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำแนวตั้งสักเท่าไหร่ครับผมแล้วมันสามารถเล่นกับพื้นที่ได้มากขึ้นครับผมแบบใส่อะไรหลายๆอย่างได้ก็
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
แสดงว่าแบมก็ไปสำรวจสถานที่มาเรียบร้อยแล้ว
คิดมาแล้วคิดมาแล้วก็ต้องมาแล้วนะอย่างเงี้ย
มันก็คิดไว้ตั้งนานแล้วนะ
อยู่ในใจแล้ว
อยู่ในใจก็คือก็หลังจากทัวร์ที่หลังจาก
อ่า
stadium รอบที่แล้วที่ผมโชว์เสร็จไปเนี่ยคือมันก็มีไอเดียใหม่ๆครับผมทั้งแบบว่าข้อดีกับการโชว์ที่ stadium แล้วก็ข้อเสียกับการโชว์ที่ stadium ก็เลยต้องแบบว่าเอามาแบบปรับกันนิดนึงให้ทั้งคน perform แล้วก็คนดูเนี่ยเขา happy กับทุกสถานการณ์แล้วก็ happy กับทั้งแบบอากาศร้อนแล้วก็สถานที่แล้วก็หลายๆอย่างด้วย
มีการเตรียม
แต่โชว์ที่ผ่านมาหลายคนชื่นชมความทุ่มเทของแบมมากเลยนะให้กับคนดูแล้วก็แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขอบคุณมากครับผมใช่ ถามว่าจริงๆภูมิใจไหมก็ภูมิใจครับผมแล้วก็จริงๆภูมิใจทางแฟนคลับทุกคนที่มาดูด้วยแล้วก็ภูมิใจกับอ่าตัวผมเองด้วยที่แบบว่าแบบตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อวันนี้ตลอดอ่าเก้าปีที่มันผ่านมาครับผมแล้วก็ภูมิใจในทีมหลายๆคนที่แบบเขาทุ่มเทด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมของประเทศไทยแล้วก็ทีมของเกาหลีด้วยครับผม
พอเรามาตรฐานไว้สูงขนาดนี้แฟนๆก็จะแบบว่ายิ่งคาดหวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้าของแบมจะต้องตัวแบมกดดันไหมครับ
อืม เอาจริงไม่ค่อยครับ
เออเพราะเราทำได้
<laughs> ยังมียังมีอีกหลายอย่างที่แบบนะยังไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผม
อ่า
ครับผมก็ยังน่าจะทำโชว์ที่มันดีกว่านี้ได้อีกสักสองสามโชว์ครับในอนาคตครับผมอ่า
แบมขาอย่างเมื่อกี้ก็คือเราแบบบอกมาว่ามี plan เป็น GOT Seven หลายๆคนรอคอยเพราะมันมีแบบว่าข่าวลือมานะว่าเราจะ
ก็คือแสดงว่าสองพันปี
รวมตัว
สองพันยี่สิบห้าสองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบห้า
ยังไงคะ
แต่วัน
ห้า
หลายคน
นี้พลาดใช่ไหมครับผม
ยี่ห้า
อันนี้ผมไม่ใช่ข่าวลือแล้วครับผมว่า
อืม
หัวหน้าทีมผมเขาบอกไปแล้ว
อ่า
ครับผม
เราเราเชื่อมั่นได้เลยกับ leader เราเขาพูดเองแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมครับผมเอาจริงๆก็คือตอนนั้นผมว่ามันน่ามันน่าจะเป็นเอ่อเวลาที่ดีที่สุดแล้วครับที่จะกลับมา comeback พร้อมกันเจ็ดคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเอ่อตอนนั้นก็คือสองคนที่เขาอยู่ในกรมตอนนี้เขาก็จะออกมาด้วยครับแล้วก็เรามีเวลาหนึ่งปีที่สามารถเตรียมตัวแล้วก็เคลียร์งานเดี่ยวของแต่ละคนให้มาเจอกันเจ็ดคนได้ครับผมก็
ตอนนี้เริ่มเริ่มคุยงานกันยัง
น่าจะมีหวังครับ
คุยกันจริงจังหรือยังในกลุ่มๆของพวกเรา
เริ่มเริ่มวางเริ่มมีการคุยงานกัน
อ๋อจริงๆถ้าเรื่องคุยนี่ก็คุยกันตั้งแต่เขาเข้ากรมแล้วครับผมคือก็เราก็ต้องเตรียมเวลาเอาไว้นิดนึงครับ
อ่า
เพื่อนเพื่อนทุกคนโอเคนะแบบ
ไอ้นะครับผม
เพื่อนทุกคนโอเค
ที่ผมคุยเรื่องเนี้ยเหรอผมเออ
อ่า
leader ผมพูดไปแล้วครับผม
อ่า
ผมผมไม่รู้ผมผม
ผมก็ต้องโอเค
ผมก็โอเค
แค่พูดสิ่งที่เขาพูดเฉยๆ
ใช่อ๋อ
<laughs> นะครับ
เจอแน่มาแน่ปีสองพันยี่สิบห้า
มาแน่
คงโอเคมั้ง
อันนี้ก็คือก็คือกลับมาก็คือต้องราชมังคลาเท่านั้น
เออ
เอ่อหวังว่าก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นครับผม
จองยัง จองยัง
จองล่วงหน้าเลยนะ
จะโอ้โหล่วงหน้าเป็นปีเหรอผม
จริง
อ่าต้องถ้าเป็นปี
แล้วเอาเลยลูกจองเลย
ไม่เอ้ย
กดดัน
อันนั้นผมไม่รู้
อย่างไรอย่างหลายคนมองว่าแบมจะต้องดูแล production เพราะที่ผ่านมาเราก็ดูแลของเราเองในราชมังคลาแบมคิดว่ามันจะต้องยังไงบ้างกับ
คือ
production สไตล์แบมแบม
อืมเราจะให้ผมบอกทุกอย่างตรงนี้ใช่ไหม
ก็นอกจากแนวตั้งแล้วอะ
คือ
เออ
เออแนวตั้งแล้วอ่ะสมมติถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆ คือผมก็อาจจะต้องมาลอง test ด้วยตัวเองก่อนละกันครับผม แล้วดูว่ามันเป็นยังไงแต่เผื่อจะได้นำสิ่งดีๆ แบบว่าไปใส่เพิ่มในตอนที่เป็น GOT seven ครับผม ก็อืมผมว่ายังไงก็หลังจาก สาม ปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มทำงานเดี่ยว ผมว่า member หลายๆ คนก็เริ่มที่จะ <laughs> เอ่อฟังสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นน้องเล็กด้วยผมเข้าใจครับผม แต่ว่าแบบด้วยการทำงานกับหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมก็ยังถือว่ายังคงอยู่ในแบบว่าสีสันที่มันยังเป็นความเป็น K-pop ความเป็น GOT seven แล้วก็ความเป็นไอดอลอยู่ครับผม ซึ่งเอ่อพอหลาย ๆ คนเริ่มฟังแบบอืม opinion ของผมเนี่ย คือผมว่าก็เรื่องโชว์อาจจะแบบได้ร่วมในส่วนหนึ่ง แล้วก็ member ก็อาจจะยอมให้ผมทำในส่วนหนึ่งด้วยครับผม
ขออนุญาตถามเรื่องกับประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ราชมังที่รู้สึกแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
จริงๆตรงนี้แบมได้มองตรงนั้นแล้วสามารถไปแก้อนาคตไหมหรือว่ามันต้องเรื่องเสียงเรื่องลำโพงหรือเรื่องสถานที่หรือเรื่องความร้อน
ว่าเออ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่เอ่อผมว่า งานงานนั้นมันอืมไม่
ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้
ไม่ใช่ครับ ผมเรียกไงดีอะถามว่าเสียใจไหมที่ราชมังครั้งแรกของผมเป็นอย่างนั้นถามว่าก็แอบเสียดายแล้วก็เสียใจครับผม แต่ว่าผมว่ามันงานคนละแบบกันเนาะแล้วก็เข้าใจว่าคนละคนกันด้วยครับผมซึ่งเอ่อคือถามว่ามีอะไรที่สามารถเอาแบบสองสามจุดที่สามารถเอามาใช้ช่วยในอนาคตกับการโชว์ที่ราชมังของผมไหม เขาบอกว่าไม่ครับ <laughs> ครับผมทั้งข้อดีข้อเสียไม่มีเลยครับผมว่าผมว่ามันเป็นงานคนละสเกลกันครับผมครับ
อืม หลายคนยกแบมเป็นไอดอลในการที่แบบเป็นศิลปินก็จริงแต่สามารถจะมาพูดอะไรบ้างที่แบบที่ควรสมควรจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม <laughs> จริงๆคือเอ่อผมก็คือผมก็รู้สึกดีนะครับที่หลายคนเขายอมรับให้แบบว่าผมแบบว่าแบบเป็นแบบกับการที่ผมกล้าออกมาพูดเพื่อที่จะแบบว่านำไอ้วงการบันเทิงเนี่ยไปในจุดที่สูงขึ้นแล้วก็จุดที่แบบว่าอ่าคนดูเนี่ยเขา happy มากขึ้นกับหลายๆงานครับผมแต่ว่าอีกใจหนึ่งผมก็รู้สึกกังวลครับเพราะว่าแบบมันจะดูเหมือนกับกลายเป็นแบบผมแบบดูเป็นคนบ่นเยอะแล้วก็แบบว่า <laughs> แล้วก็ดูเป็นแบบบางทีแบบหลาย ๆ รอบที่ผมลงไปคือถามว่าผมเสียวไหมก็เสียวครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเขาก็แบบว่าบริษัทใหญ่ๆกันทั้งนั้นครับผมแต่ว่าผมว่าผมก็ต้องมั่นใจแล้วก็มั่นใจกับคนดูเอาไว้ก่อนครับเพราะว่าแบบสุดท้ายบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ถ้าเกิดเขาไม่มีคนดูเขาก็ไม่มีอะไรเลยอะครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องเอาผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นหลักก่อนครับผม
แล้วแบมรู้สึกไงบ้างแฟนๆรู้สึกว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้เขากับการที่
แคร์เขาอะไร
อืม
เอาความในใจเขาไปพูด
อย่างเงี้ย แคร์ความรู้สึกเขาด้วยอะไร
ไปมีพูดแทน
แล้วงานหน้ามันก็จะปรับเปลี่ยนไปตรงนี้เราดีใจแค่ไหน
อืม จริงๆก็ดีใจครับผมแล้วก็ผมว่าคือแบบเดี๋ยวนี้มันก็โลกเรามันก็เปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งผมว่าเอ่อคนดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาดูเป็นครับทั้งเรื่อง Production เรื่องเสียงไม่ว่าเสื้อผ้าหรืออะไรคือไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบว่าเราขึ้นมาเต้นร้องแล้วเขาก็พอใจแล้วมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วเนาะผมก็เลยแบบต้อง เอ่อต้องตามโลกหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมว่าควรที่จะทำคือไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของเมืองนอกหรือของไทยหรือว่าของ K-pop ก็ตามเนี่ยคือ จะทำทั้งทีผมว่ามันก็ต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นนะครับผมก็เลยแบบพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ